Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรถมือสองคัดเกรด A by เซลส์เฟิร์ส นะครับ วันนี้นะครับเฟิร์สมีรถรุ่น Toyota corolla altis หนึ่งจุดแปด จี มานำเสนอรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษของ Toyota altis ปี สองพันสิบ นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี นะครับผม เดี๋ยวผมขอพาดู detail รายละเอียดสักครู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Toyota altis หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นปีพศนะครับ ของรุ่นนี้จะเป็นปีพศ สองพันสิบ นะครับผม ระยะทางการใช้งานที่ใช้นะครับ อยู่ที่อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็ถามว่าใช้งานเยอะไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับ ยังใช้งานไม่เยอะนะครับผม ชนิดเชื้อเพลิงที่รองรับนะครับ เป็นเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับได้สูงสุดนะครับ ถึง อี แปดสิบห้า นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีออปชันอยู่ภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเริ่มตั้งแต่ตัวไฟนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับ ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยโคมยังไม่เหลืองนะครับ ถ้าลูกค้าลองสังเกตดีๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ทางเพชรยนต์ของเรานะครับ จะไม่มีรถที่ตัดต่อทำสีนะครับ หรือจมน้ำเด็ดขาดนะฮะ ก็ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าในส่วนนี้ว่าลูกค้าจะได้รถที่เป็นรถเดิมๆ ไม่เคยทำสีมา ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนฮะ ถ้าเกิดกรณีข้างต้นที่ผมกล่าวมานะครับ ลูกค้าเกิดเข้าศูนย์แล้วเจอเนี่ย ทางเพชรยนต์ยินดีรับผิดชอบอ่าเต็มจำนวนเลยนะครับผม ก็ในส่วนต่อไปอ่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะชุบโครเมียมมานะครับของของอันติสตัวนี้ แล้วก็มีช่องระบายลมนะครับอ่า ก็กระจังหน้าก็ยังเดิมๆครับที่ผมดูนะ เพราะว่ามีรอยการใช้งานอย่างรอยขนแมวนิดหน่อยครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหลอดไฟทางด้านขวานะครับ ส่วนหน้ากระโปรง เมื่อกี้ผมแอบไปเปิดฝากระโปรงไว้นะครับ เพื่อเพื่อรีวิวหน้าห้องเครื่องนะ อ่า แล้วก็โคมไฟนะครับ อ่า ไฟตัดหมอกทางด้านล่างนะครับ จะมีมาทั้งสองฝั่งเนาะ โอเคครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลายอ่าล้อแม็กลายสิบหก อ่าขอบสิบหกนะครับขออภัยครับล้อแม็ก ขนาดสิบหกนะครับผมห้าก้าน ตัวนี้เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนแถบประตูนะครับจะเป็นแถบประตูคิ้วโครเมียมนะครับ อ่า แล้วก็ที่เพิ่มมาพิเศษก็คือจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ไฟเลี้ยวจะไม่ได้อยู่ที่แก้มรถแล้วนะครับมาตรงกระจกมองข้างแทนนะ ส่วนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าภายในรถนะฮะค่อนข้างใหม่เลยดูสภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนิดนึง อ่าลองดูครับ เพราะว่ารถเนี่ยดู ว่ารักษาหรือไม่รักษาเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งดูจากเบาะได้เลยครับ ว่าเจ้าของเก่ารักษาหรือไม่รักษานะ แต่อันเนี้ยค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สำหรับท่านผู้หญิงนะครับที่มีรองเท้าส้นสูงอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตรงนี้มีการติดตัวสครับเพจกันรอยนะครับ มาให้ทั้งประตูทั้งสี่ข้างเลยนะฮะผม อ่า นะครับก็เวลาขึ้นรถนะครับไม่ต้องกลัว อ่าส้นสูงไปกระแทกตัวตัว body รถนะครับเพราะเรามี scuff plate กั้นให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูภาย ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างครับเบาะสะอาดเอี่ยม แทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นรถมือสองนะฮะ ตรงนี้อ่ะลองดูครับ อันนี้ขนาดกล้องผมยังไม่ค่อยชัดนะถ้าลูกค้าอยากดูรถตัวจริงเนี่ยอ่าสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ จากช่องทางด้านล่างนะ อ่าดูครับ สีภายในตกแต่งเป็นสีเบจ two-tone นะครับผมตัวนี้ อ่า แล้วสังเกตดีๆครับว่าตัวที่ผมบอกเลยคือมันจะเป็นตัวลายไม้ตรงนี้ ตกแต่งพิเศษตรงพนักพิง พิงมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ผมจะให้ดูรอยยางรอยน็อตนิดนึง นะครับ อย่างน็อตตรงประตูนะครับก็ยังไม่เกิดการไขยังไม่เคยถูกไขเลยนะครับอ่าผมให้ดูก่อนนะ ว่ารถเดิมๆนะครับตรงนี้เป็นแผ่นเพจรถครับ อ่ะ รถยังเดิมๆอยู่เลยใหม่ๆนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของหน้ากระโปรงรถนะครับ มาถึงส่วนภายในตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของ Altis จะเป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction คืออะไรนะครับ ก็คือปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเลือกเพลงเลือกโหมดที่ต้องการลูกค้าต้องการเล่นได้เลยนะครับ อย่างโหมดเนี่ย ตอนนี้ลูกค้าฟัง เอฟ เอ็ม อยู่ก็สามารถกดโหมดเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับผมจากการอ่าจากปุ่มพวงมาลัยตรงนี้เลย ซึ่งจะค่อนข้างสะดวกเวลาขับรถนะครับอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาขับรถอยู่ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็มาถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ผมให้ดูตรงเรือนไมล์ก่อนนะครับ ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกรอไมล์ทั้งนั้นนะครับ ผมรถของเพชรยนต์ของเราทุกคันนะครับ ไม่มีการตัดต่อกรอไมล์ทำสีตัวรถไม่มีทั้งนั้นนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าเช็คอ่าทางศูนย์แล้วเจอปัญหาพวกนี้ทางเพชรยนต์ยินดีรับผิดชอบนะครับ โอเคครับ มาถึงในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นชุดอ่าพับกระจกนะครับ พับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ สามารถเลือกได้ แอล อาร์ แอล อาร์ นี่คือกระจกมองข้างนะครับ ถ้าต้องการปรับกระจกมองข้างซ้ายก็ดันไป L นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มลูกศรได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีอ่าไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผม ติดมาในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนอ่าตรงพนักพิงนะครับ ที่วางมือนะครับ ตรงด้านแผงประตูนะครับ จะเป็นสี two-tone เป็นลายไม้นะครับ ผมชอบ Altis ตัวปีประมาณนี้มากเลย เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยกว่าปีใหม่ๆเนาะ อย่างตัวข้างคอนโซลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะคันเนี้ย ภายในคันนี้ค่อนข้างจะสวยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่คอนโซลนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เป็นลายไม้ตกแต่งเป็น two-tone นะครับผม มีปุ่มล็อกกระจก ปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็อ่ากระจกเป็นกระจกผัก กระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับอ่าส่วนคุณผู้หญิงนะครับ ที่ขับรถไม่ต้องกลัวรถจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมี scuff plate กันรอย ทั้งฝั่งขวาและซ้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถัดมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นรายละเอียดอ่าตัวเครื่องเสียงนะครับ ผมรองรับแผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ รองรับหมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดลงมานิดนึงนะครับ จะเป็นระบบ Air Auto นะครับผมตัวนี้มีให้ Air Auto มาแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ระบบตั้งไว้อยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ ความแรงของลมเนี่ยก็จะปรับตามองศาแอร์ ถ้ากรณีนะครับ ลูกค้าตั้งแอร์สักแอร์ ยี่สิบสอง เห็นไหมครับว่าจำนวนแรงลมปรับลงมาเอง เพราะตอนนี้เราเปิดโหมดออโต้อยู่นะครับผม หรือว่าตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากจะปรับเป็น manual เองก็ได้นะ อยากได้องศาเท่านี้ แต่อยากได้แรงลมเพิ่มก็ได้เหมือนกัน โดยการกดปุ่มเพิ่มลดได้เลยนะครับ ตรงฝั่งขวา ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วยอ่าพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตรงฐานเกียร์ข้างบนเนี่ยจะหุ้มหนังนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ สภาพยังดีอยู่เลยครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลย เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ช่องใส่ของ ค่อนข้างจะใหม่ใหม่แทบจะใหม่เลยครับ ร้อยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวดูสภาพเบาะนะครับ อ่า เบาะเนี่ยแทบโอ้โห ผมว่าเจ้าของเก่าน่าจะค่อนข้างรักษารถมาก หนึ่งเลยด้วยด้วยมันเป็นสีครีมนะครับ ซึ่งสภาพสีที่ผมดูตอนนี้มันค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แทบจะดูแลรถดีมากเลยครับนะครับ ไม่ดำไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของตัวเก๊ะรถนะครับ ที่ผมชอบเป็นพิเศษคือตรงนี้ อ่า สามารถปรับพนักพิงนะฮะ วางมือได้ระหว่างขับ ก็คือลูกค้าขับไปพิงมือไปด้วยนะครับ ไม่เมื่อยเลยนะฮะ ตรงเก๊ะนะครับ สามารถปรับออกได้หรือเปิด อ่า เก๊ะในเก๊ะก็จะเป็นสองชั้นนะครับ อ่า เป็นสองชั้นสองสเต็ปพับปิดแล้วก็สไลด์ อ่า ระหว่างขับก็สามารถขับ สามารถพับเก็บได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีโครงการออกรถ อ่า ขนาดกลางนะครับ Altis ตัวนี้นะครับค่อนข้างตอบโจทย์นะ เพราะว่าหนึ่งเลย ถ้าลูกค้าซื้อรถกับผมจะดียังไงหนึ่งนะครับ รถของที่เพชรยนต์เรานะครับ มีการรับประกันทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ว่ารถไม่มีการตัดต่อไม่มีการชนนะครับ เป็นรถเดิมๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผม ก็คือตรงนี้ลูกค้าถ้าไปตรวจเจอตามศูนย์แล้ว เกิดปัญหาอย่างที่ผมเอ่ยมาข้างต้นเนี่ย ทางเพชรยนต์ยินดีรับผิดชอบทุกกรณีเลยครับผม แล้วก็ Toyota altis ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งอยู่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับผม ก็คือได้รถขนาดกลางไปใช้ แล้วก็ตัว Altis เนี่ยข้อเด่นๆก็คือปัญหาจุกจิกนะครับ ระหว่างใช้งานน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตเนี่ยทำไมคนที่ใช้รถส่วนใหญ่จะเลือก Altis เพราะว่าปัญหาจุกจิกค่อนข้างน้อยครับ ซื้อไปแล้วไม่ต้องจ่ายจ่ายเยอะแค่นั้นเองครับ หลักๆเลยคือเน้นใช้งานนะฮะ และตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีโครงการนะครับ อ่า อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถติดต่อน้องเฟิร์สได้ทางช่อง ไลน์ แอดข้างล่างหรือโทรมาหาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ น้องเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็อีกนิดนึงครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กับช่องรถมือสองคัดคุณภาพ by เซลส์เฟิร์ส นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ